สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองสี นี่นะคะ Indaf Indafix นะคะ สีนี้เราซื้อมาจาก เอ่อ บี ทู เอส นะคะ จากเซ็นทรัลเชียงรายนะคะ ขนาด ยี่สิบห้ากรัมเราซื้อมา ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนนี่เป็นซองใหญ่นะคะ ขนาด ห้าสิบ กรัม ห้าสิบ กรัมนี่เราซื้อมาในราคา แปดสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็จะมีนี่ผ้านะคะ ผ้าวันนี้จะจะใช้เสื้อ เสื้อก็เป็นเสื้อเก่าเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้มีลวดลายมาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองดู แล้วก็มีสีนะคะ สี วันนี้เราจะใช้สีฟ้า สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีเหลือง นี่มีหนังยาง แก้ว แก้วเอาไว้ผสมสี มีเกลือ นี่ถุงมือขาดไม่ได้กันมือเปื้อนนะคะ แล้วก็กรรไกรไว้ตัดหนังยาง ตะแกรง จะมีถาดไว้รองสี ขวด ขวดที่เราผสมสีเสร็จแล้วก็มาเทสีนี้เพื่อความสะดวกในการที่เราจะเทสีใส่เสื้อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมสีกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะผสมเริ่มจากสีฟ้าก่อนเลยนะคะ นี้เราจะทำลองทำทดลองก่อนนะคะ ใส่ไป ประมาณสองช้อนกาแฟ อีกนิดนึง สองช้อนกาแฟนะคะ แล้วก็ใส่เกลือใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนนะคะ ก็หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนครึ่งแล้วกัน อ่ะ นี่ น้ำ น้ำร้อนเลยนะคะ ผสมลงไป สีเริ่มมาแล้วค่ะ นี่ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ แก้ว คนให้สีกับเกลือละลายก่อนนะคะ สีที่เราผสมออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแรก เสื้อเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้ามนะคะนี่ที่เราจะทำนี่นะคะเขาบอกว่า ให้แช่น้ำแล้วก็บิดออกนะคะ บิดน้ำให้หมาดๆเลยนะคะเราจะทำลาย บิดก้นหอยนะคะ บิดก้นหอยโดยที่เราจะใช้ ช้อนส้อม นำผ้าที่ย้อมแล้วเนี่ยใส่ในถุง นี่นะคะใส่ในถุงพลาสติก มัดปากถุงไว้นะคะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงอันนี้เราทำตอนเย็นนะคะแล้วก็เราจะทิ้งไว้ก็วันพรุ่งนี้เราค่อยมาแกะกันแล้วกันนะคะก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติเนี่ยแหละค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยหนึ่งชิ้น นี่นะคะเป็นผ้าที่เราทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะแกะล้างทำความสะอาดซัก ดูว่าสีจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราแกะเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาซักกันเลยค่ะก่อนอื่นก็คือต้องล้างน้ำแล้วก็ บีบเอาสีทิ้งจนน้ำใสนะคะ จากนั้นเราก็จะมาซัก ซักด้วยผงซักฟอกนะคะ ก็ซักตามปกติ ใส่ไม่ต้องเยอะมาก ดูที่ผงซักฟอกนะคะเห็นไหมคะ สีมันก็ มีตกบ้างเล็กน้อย นะคะ นะคะ น้ำใสเลยค่ะ นี่เราล้างสอง น้ำที่สองแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ สำหรับ ที่ใครอยากจะทำเองนะคะ อยากจะ ทำฝีมือ อยากจะใส่ฝีมือที่ตัวเองทำก็นี่เลย สามารถทำได้เลยนะคะ วิธีทำก็ตามในคลิปเลยค่ะ ง่ายๆ